นะครับ พอลงมาข้างล่างนี่ก็บอกว่าที่ดินสวย นะครับผมนี่ให้ชมกัน นะครับผมยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย นะที่เข้ามาแล้วก็ฝากเคาะจอเคาะใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมให้กับทางจรูญศักดิ์ขายที่ดินกันหน่อยนะครับผม นี่โหได้ร่มตรงต้นมะม่วงนี่สบายเลย <laughs> โอ้โหมีร่มแบบสบายๆนะครับผม นี่ให้ชมกันนะครับร้อยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> 3 ไร่นะ3 ไร่3 งาน84 ตารางวานะครับขายกันในราคาไร่ละ 650,000 บาท 650,000 บาทนะครับผมฟรีค่าโอนนะครับไฟฟ้าประปาก็ครบครันเนาะ นี่ติดถนนสาธารณะนะครับผมติดถนนสาธารณะ นะครับแล้วก็ได้คลองสาธารณะตรงนี้ต่างหากนะครับเป็นคลองชลประทาน นะตรงนี้ก็เป็นคลองชลประทานนะครับผมขอบคุณนะครับคุณชัยเพิร์กโอ้แชร์ให้10 คนเลยโหสาธุสาธุนะครับผม